คลิปนี้จะแสดงวิธีการ Export ข้อมูล ภงดหนึ่งสามห้าสาม เพื่อใช้ในการยื่นภาษีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร โดยจะเป็นการดึงข้อมูลจากโปรแกรม Tax หนึ่งสามห้าสาม ของ เจ เอส เอ็ม เรามาดูวิธีการกันเลยครับ ตัวอย่างแรกนี้เราจะทำการ Export ข้อมูลของภงดหนึ่งก่อนนะครับ โดยให้ไปที่ภงดหนึ่งใบต่อมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง อันที่สองเลยครับ ในส่วนของใบต่อภงดหนึ่งนี้ เราจะทำการ Export ข้อมูลทั้งในส่วนของเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง และมาตรา สี่สิบ วงเล็บสอง ออกมาในคราวเดียวกันเลยนะครับ จากตัวอย่างเราจะดึงข้อมูลของรายนี้ครับ ให้พิมพ์รหัสของผู้มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายลงไปครับ พิมพ์เดือนและปีที่ต้องการดึงข้อมูลครับ จากนั้นให้กดปุ่มยื่นแบบออนไลน์ครับ โปรแกรมจะ Export ข้อมูลออกมาในรูปแบบตามที่กรมสรรพากรกำหนด ตัวที่ชื่อไฟล์จะบอกว่าเป็นภงดหนึ่ง ภาษีเดือนเจ็ด ปีหกสี่ และตามด้วยชื่อบริษัท ไฟล์ที่ได้นี้จะถูกจัดเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Export เราสามารถไปที่โฟลเดอร์ Export ได้โดยการกดปุ่มนี้ครับ เมื่อเปิดมาที่โฟลเดอร์ Export เราจะพบไฟล์อยู่ที่นี่ครับ ไฟล์นี้จะถูกนำไปใช้ในการอัปโหลดของกรมสรรพากรครับ ภงดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่ม Escape ออกได้เลยครับ ต่อไปเราจะไปทำการ Export ข้อมูลของภงดสามกันต่อไปครับ กดเข้าไปในแบบภงดสามเลยครับ กดเลือกใบต่อภงดสามเลยครับ ในการ Export ข้อมูลภงดสามก็ทำลักษณะเดียวกันกับแบบภงดหนึ่งครับ โดยเริ่มจากการใส่รหัสรายที่ต้องการลงในช่อง ใส่เดือนปีภาษีที่ต้องการ แล้วกดปุ่มยื่นแบบออนไลน์เลยครับ ชื่อไฟล์ที่ได้จะเริ่มต้นด้วยชื่อของแบบภงดสาม เดือนเจ็ด ปีหกสี่ ตามด้วยชื่อของบริษัท โดยจะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Export เช่นเดียวกับแบบภงดหนึ่งครับ ให้กดปุ่มที่เก็บไฟล์ Export เราจะพบว่ามีไฟล์ Export ของภงดสามเพิ่มขึ้นมาครับ ต่อไปเราจะทำการ Export ข้อมูลของแบบภงดห้าสามกันต่อไปครับ ให้ไปที่แบบภงดห้าสามเลยครับ แล้วกดปุ่มเลือกใบต่อภงดห้าสามครับ ในการ Export ข้อมูลของภงดห้าสามก็เช่นเดียวกันกับภงดหนึ่งและภงดสามที่ทำผ่านมาแล้วครับ โดยเริ่มจากใส่รหัส เดือน ปี ภาษี จากนั้นให้กดปุ่มยื่นแบบออนไลน์เลยครับ ชื่อของไฟล์ที่ได้จากการ Export ข้อมูลของภงดสามก็จะเหมือนกับแบบภงดหนึ่งและภงดสามครับ เราจะพบว่ามีแบบภงดห้าสามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์แล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำไฟล์ Export ที่ได้ไปทำการแปลงไฟล์เพื่อเข้ารหัสของโปรแกรมสรรพากรอีกขั้นตอนหนึ่ง จึงจะนำไปอัปโหลด เพื่อยื่นภาษีออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรต่อไปครับ